ตอนนี้ก็มาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองใช้ไมโครโฟนตัวนี้ให้ดูนะครับผมก็เสียบเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับผม
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นเสียงของไมโครโฟนตัวนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับชัดเจนไหมครับเดี๋ยวผมจะเดินถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับผมได้ยินเสียงกันชัดเจนไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผมระยะประมาณนี้นะครับผมประมาณ 6-10 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับผมตอนนี้นะก็มีลมนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มืดๆแล้วนะลักษณะเหมือนฝนกำลังจะตกนะครับต้นไม้ก็เอ็นไหวนะครับผมตามแรงลมนะครับก็จะมีเสียงลมเสียงนกเสียงต้นไม้นะครับได้ยินเสียงรอบๆไหมครับผมบรรยากาศวันนี้ก็ดีนะครับแดดไม่ร้อนนะเดี๋ยวผมจะเดินกลับเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือนะครับผม เดินกลับเข้ามาแล้วนะครับ ไมโครโฟนไร้สายตัวนี้นะครับจะมีอะไรให้ท่านบ้างนะครับผมไปดูกันเลยนะครับ
ในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยนะครับตัวรับสัญญาณนะครับตัวไมค์นะครับแล้วก็สายชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นสายชาร์จรุ่นแบบ Type C นะครับก็เอาไปต่อกับตัวตรงนี้นะครับผมเป็นรุ่น Type C นะครับจะเป็นหัวแยกแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีสายแจ็คนะครับสำหรับเอาไว้ต่อโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็เอาไว้ต่อกับกล้องนั่นเองนะครับผมก็ลองเลือกรุ่นที่ท่านใช้งานอยู่นะครับโดยผมใช้ประจำเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ไว้ต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งจะมี3ขีดแบบนี้นะครับมันจะแตกต่างกันแบบนี้นะตัวนี้นะครับเอาไว้ต่อกับโทรศัพท์มือถือนะส่วนตัวนี้นะครับก็เอาไว้ต่อกับกล้องนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการใช้งานเนาะเดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเปิดได้เลยนะกดเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็กดเปิดตัวนี้นะครับผม มันก็จะเชื่อมต่อกันเลยนะอัตโนมัตินะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะเปิดแค่นี้ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเช็คได้นะครับว่ามันเชื่อมต่อกันหรือเปล่านะเราก็มากดตรงปุ่มเซตปุ๊บนะครับ ไฟมันจะกระพริบ เห็นไหม ไฟจะกระพริบแบบนี้นะหมายความว่าเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเขามีตัวกรองลมนะครับกันลมให้ด้วยนะตัวนี้มันจะมีรูปหูฟังกับรูปเอานะเอาตัวนี้นะครับเราก็เอาไว้ต่อเสียบกับโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าเอาไปเสียบกับกล้องนะเราก็เอาแจ็คนะครับมาเสียบลงไปนะครับ ปึ๊บแบบนี้ส่วนหัวนี้นะครับเราก็ไปเสียบกับตัวโทรศัพท์มือถือได้เลยนะแต่ว่าของผมเป็น Lightning นะครับก็เลยต้องใช้ตัวแปลงแบบนี้นะครับผมก็เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็เอาไปเสียบกับตูด iPhone ได้เลยนะครับผมส่วนด้านหลังของตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวหนีบนะแบบนี้นะครับเอาไว้หนีบกับปกเสื้อนั่นเองนะตอนที่เราเสียบชาร์จแบตนะครับไฟจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ
ท่านใดที่สนใจไมโครโฟนไร้สายแบบนี้นะครับสามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองได้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ